การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครับครั้งที่ สี่สิบเอ็ด มอดินแดงเกมวันที่ สอง นี้ครับมีการชิงชัยกันทั้งสิ้น สามสิบ เหรียญทองครับไฮไลท์ที่สำคัญของการแข่งขันในวันนี้ครับนั่นคือการแข่งขันกรีฑาวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรทั้งชายและหญิงครับเดี๋ยวเราไปตามไฮไลท์การแข่งขันประจำวันนี้กันครับ การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบเอ็ด มอดินแดงเกมในวันนี้เป็นการแข่งขันในวันที่ สอง ที่มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น สามสิบ เหรียญทอง มาเริ่มที่การแข่งขันกรีฑาที่สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีการชิงชัยกัน ห้า เหรียญทองแดง โดยไฮไลท์อยู่ในประเภทวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายและหญิง มาเริ่มที่วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ ผลปรากฏว่ากฤษดานามสุวรรณจากสถาบันการพละศึกษาเจ้าของเหรียญทองวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรกีฬาแห่งชาติสุพรรณบุรีเกมยังแรงอย่างต่อเนื่องวิ่งควบเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา สิบจุดห้าเก้า วินาที ตามมาด้วยอันดับที่สอง จำรัดฤทธิเดชจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตด้วยเวลา สิบจุดหกสอง วินาที และเหรียญทองแดง อภิสิทธิ์พบแก้วจากสถาบันการพละศึกษาด้วยเวลา สิบจุดเจ็ดสอง วินาที ในขณะที่วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศ ผลปรากฏว่าทัศพรวรรณกิจลมกดสาวทีมชาติไทยจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ออกสตาร์ทได้ไม่ดีนักวิ่งเข้าแซงในช่วง สี่สิบ เมตรสุดท้ายเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา สิบเอ็ดจุดแปดเก้า วินาที ส่งผลให้คว้าเหรียญทองไปครอง ส่วนเหรียญเงินตกเป็นของขวัญฤทัยปากดีจากสถาบันการพละศึกษาด้วยเวลา สิบเอ็ดจุดเก้าห้า วินาที และเหรียญทองแดงสุภวรรณทิปัตย์จากสถาบันการพละศึกษาเช่นเดียวกันด้วยเวลา สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง วินาที มาต่อที่การแข่งขันฟันดาบที่อาคารพละศึกษาอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่วันนี้มีการชิงชัยกัน สอง เหรียญทอง ในประเภทฟอยล์บุคคลชายรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างสถาบันนุชประภัยนักดาบทีมชาติไทยจากรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพพบกับวีรพลสรัตสมิทจากรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผลปรากฏว่าเป็นนักดาบจากม.กรุงเทพที่ดักจังหวะทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนที่จะเอาชนะไปได้ สิบห้าต่อห้า คะแนนคว้าเหรียญทองไปครอง ในขณะที่การแข่งขันประเภทเซเบอร์หญิงรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างศิรวรัยสตารัตน์นักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทยจากรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพพบกับวิติพรพจนาคมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผลปรากฏว่าเป็นศิรวรัยที่หาจังหวะทำคะแนนได้เหนือชั้นกว่าก่อนที่จะเอาชนะไปได้ สิบห้าต่อห้า คะแนนคว้าเหรียญทองไปครองได้สำเร็จ ฟุตซอลที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพและกีฬามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือในประเภททีมชายรอบแรกในสาย อี เป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยธนบุรีในชุดสีแดงเจ้าของแชมป์ฟุตซอลอุดมศึกษาทีมล่าสุด ผลปรากฏว่ามธนบุรีที่มาได้ทิวาแซ่คังและธีรพัฒน์อาจเดชมาช่วยกันยิงคนละสองประตูพาทีมเอาชนะไปได้อย่างสนุกเฉียดฉิว สี่ต่อสาม ส่งผลให้เก็บชนะในเกมแรกได้สำเร็จ วอลเลย์บอลชายหาดที่สนามวอลเลย์บอลชายหาดมหาวิทยาลัยขอนแก่นในประเภททีมหญิงรอบแรก คู่ที่น่าสนใจเป็นการพบกันระหว่างมือตบทีมชาติไทย ประทีปคำบุตรและสุภัตราเจือจานจากรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในชุดสีเขียว พบกับคู่ของเดือนเพ็ญอาสาและภัยจิตาศรีวิเศษจากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ผลว่าเป็นไปตามคาดเมื่อคู่นักตบจากราชภัฏวไลยลงกรณ์เล่นได้เหนือชั้นกว่ามาก ก่อนที่จะตบเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง เก็บชัยชนะได้สำเร็จ บาสเกตบอลที่อาคารพละศึกษาอเนกประสงค์ ประเภททีมหญิงในรอบแรกสาย เอ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตในชุดสีขาวลงสนามพบกับมหาวิทยาลัยบูรพาในชุดสีน้ำเงิน ผลปรากฏว่าเป็นสาวแม่นห่วงจากมธุรกิจบัณฑิต ที่ช่วยกันชูตทำคะแนนก่อนที่จะเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย แปดสิบสามต่อยี่สิบเก้า คะแนน เก็บชัยชนะเกมแรกของตัวเองได้สำเร็จ ปิดท้ายที่การแข่งขันวอลเลย์บอลในร่มที่หอประชุมมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในประเภททีมชายรอบแรกในสาย บี เป็นการพบกันระหว่างสถาบันเทคโนโลยีแห่งอโยธยาในชุดสีส้ม พบกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในชุดสีชมพู ผลปรากฏว่าเป็นสถาบันเทคโนโลยีอโยธยาที่อาศัยเกมบล็อกและเกมตบที่หัวเสาที่เด็ดขาดกว่า ก่อนที่จะตบเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เก็บชัยชนะในเกมแรกของตัวเองได้สำเร็จ สรุปเหรียญการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบเอ็ด มอดินแดงเกมประจำวันที่ สิบห้า มกราคม อันดับหนึ่ง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มี เก้า เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง ตามด้วยอันดับสอง แชมป์เก่าสถาบันการพละศึกษา แปด เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน สิบ เหรียญทองแดง อันดับสาม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หก เหรียญทอง อันดับสี่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ หก เหรียญทอง อันดับห้า มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ห้า เหรียญทอง ปิดท้ายที่โปรแกรมการชิงเหรียญทองของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบ มอดินแดงเกม ประจำวันที่ สิบหก มกราคม มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น สิบเจ็ด เหรียญทอง เริ่มที่กีฬาชิง สิบเอ็ด เหรียญทอง คอสเวิร์ดชิง สอง เหรียญทอง คาราเต้โดชิง สอง เหรียญทอง บิด หนึ่ง เหรียญทอง และว่ายน้ำชิง หนึ่ง เหรียญทอง สำหรับการแข่งขันในวันที่สามเขาก็จะมีการแข่งขันว่ายน้ำเป็นวันแรกนะครับ ซึ่งทั้งหมดเราจะมีการชิงชัยกันทั้งสิ้น สิบห้า เหรียญทองครับ สามารถติดตามได้ในช่วงข่าวของทาง Siamsport นิวต่อไปครับ